Hello Hello ขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งพัสดุของขวัญมาให้ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะแกะแล้วนะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับของขวัญนะ เดี๋ยวนุ้ยจะแกะแล้วนะ ขออ่านนิดนึงนะ ส่งมาจากโอ้ จังหวัดภาคเหนือนะคะ จังหวัดแพร่นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะแกะแล้วนะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เราก็ไม่ค่อยถนัดในการแกะของไปรษณีย์เท่าไหร่เนาะ <laughs> เอออ๋อได้แล้วได้แล้วนี่เลยก็คือใช้กรรไกรนะอุ้ยก็ใช้กรรไกรสอดไปนะคะ แล้วก็ มาตรงนี้ใช่ปะแล้วก็อีกนิดนึง อาจจะไม่ถนัดในการแกะของไปรษณีย์นะคุณ อ๋อเอ้ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วยังไงต่อ ตรงนี้ได้ปะ เออ แกะไม่ได้ เออ มันต้องใช้คัตเตอร์เนาะ ได้ไหมไม่ได้ <laughs> รู้สึกว่าไม่ช่ำชองในการแกะกล่องไปรษณีย์เลย ได้แล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อ๋อนี่ได้แล้วก็เทออกมาแล้วนะคะ <laughs> ใช้เวลาแกะ นานมาก แกะยังไม่ได้เลยคุณ เออ ติ๊กตอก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 อะไรได้เอ๊ะได้แล้วนี่เปิดมาได้แล้วแกะรอบด้านเลย อันนี้ก็คือนี่เดี๋ยวนะขอเปิดนิดนึ ง ยังไม่ออกอ่ะ แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่ออก ไกลแล้ว ได้แล้ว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  ได้แล้วหนึ่งสองสามเหมือนแกะทุเรียนเลย เฮ้ยออกแล้วคุณนี่ได้แล้วออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วมาดูพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม แล้วตรงนี้หอด้านข้างด้านข้างอีกนิดนึง ด้านข้างอีกนิดนึงนะคะสกอตเทปพยายามไม่หลุดนะ มาออกแล้ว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 ค่ะ <laughs> นี่เลย โอ้เป็นชุดเป็นเสื้อผ้านะคะ ว้าวนี่เสื้อโอ้ยสวยจังเลยอ่ะเดี๋ยวลอง นี่แล้วก็ผ้าสิ้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่นะ นี่ค่ะก็เป็นของขวัญ นี่เลย2ชิ้น <laughs> นี่เลยเดี๋ยวลองสวมดูนะคะว่าสวมออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนเนอะเดี๋ยวเราขอส่งเวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลอันนี้เสื้อค่ะนี่เสื้อลักษณะแบบนี้นะก็ถ้าใส่มาเป็นแบบนี้ นี่ให้ดูนี่เสื้อ ค่ะแล้วก็อันนี้เป็น ผ้าถุง อันนี้เป็นผ้าถุง <laughs> ก็จะเป็นลายแบบนี้ค่ะอุ้ยน่ารักจังเลย เป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็จะมีเชิงสวยมากค่ะถูกใจมากเลยค่ะขอบคุณนะคะชอบมากค่ะ ก็จะมีที่ผูกเอวด้วยนะคะอันนี้เป็นที่สายผูกเอวค่ะ ก็ตัวยาวพอสมควรเนอะ <laughs> ไม่รู้เราจะใส่ได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะนี่ถ้าเกิดจะเป็นแบบนี้ใช่ปะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้า ผูกเอวแบบนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาใส่กันนะคะ